ตื่นมาคุย
ทำอะไร ไปทำอะไร ไปเดินกับเขาทำไม
อะไรนั่นน่ะคนนั้นน่ะ
ทีมคล้ายๆกันไง
ฮะ
สีขาวเหมือนกันเออแน่น
มีสิทธิ์อะไรไปเดินกับเขา
แน่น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 
ดีมาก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 
ไม่จะบอกว่ามีคนหนึ่งเขาไม่ได้มาจริงๆแล้วเนี่ยเขาสิบห้าคนครับผมใช่ไหมขาดขาดไปคนหนึ่งผมเลยมาแทนครับ
อืม
อื
โอ้โหมันช่างกล้าเนาะช่างกล้าไปเดินกับเขาไม่ดูสารรูปไม่ดูสารล่างตัวเอง
ม
ทำไมอะทำไมชอบคนไหนเอางี้ดีกว่าแล้วจัดให้เลยของขวัญวันเกิด
เลย ฮะ
กระซิบกระซิบก็ได้
และแน่นอนนะฮะออกมานี่ต้องไปอยู่นู่น
อยู่นี่
อยู่นี่นี่
อ๋อโอเคอ่ะแลกที่กันก็ได้
แลกที่กัญญาเล่ไม่มีสิทธิ์อยู่ใกล้
ๆแหม
ๆกลับมานี่คืออีกปีหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับ Men เอ่อ Men's Health Challenge สองพันสิบสี่
ถูกต้องเจ๊
นะฮะเอาอย่างนี้ให้ทั้งสิบสี่คนเนี่ยแนะนำตัวเองดีกว่าว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่บ้างนะโอเคเพราะ Men's Health นี่เขาจะมีอาชีพแปลกๆเมื่อปีที่แล้วมีคนเจาะขุดน้ำมันอย่างเงี้ย
ฮะ
เออปีนี้ดูซิจะมีอาชีพอะไรแปลกๆอ่ะเริ่ม
อันนี้ค่ะ
ท่านแรก
เริ่มเลยครับ
เชิญค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม เอ็ม เอช หนึ่ง นะครับ Big Bird นัทดนัยเจรพรมณีตอนนี้ก็เป็นครูสอนเปียโนครับผม
เห็นไหมล่ะนี่เป็นครูสอนเปียโนนะฮะมาประกวด Men's Health จริงๆเป็นครูสอน
เป็นครูสอนเปียโนๆผู้ชายแท้ๆครับทั้งแท่งฮะ
เป็นผู้ชายแท้ พูดแต่งแท่งอยากเห็นจังเลยเป็นยังไงครูสอนเปียโนที่ตั้งจะเป็นยังไงอ่ะคนต่อไปฮะ
ครับสวัสดีครับบะหมี่ครับผม
ฮะ
บะหมี่ครับ
เห็นไหมล่ะบะหมี่
น่ากินไหมน่ากินไหม
บะหมี่
เส้นเส้นอะไร
เส้นใหญ่ครับพี่
ใครเหยียบตีนฮะไม่มีนะฮะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ครับ
ศึกษาอยู่
ครับ
นะฮะโอเคอีกคนหนึ่งฮะ
ครับสวัสดีครับผมบอสพานุวัฒน์สุวินิจิตนะครับตอนนี้ก็มีเปิดร้านไอติมหม้อไฟอยู่ที่เดอะซีนทาวน์อินทาวน์ครับ
อ๋อไอติมหม้อไฟ
ใช่ครับ
ที่เป็นเอาหม้อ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 ต้มยำเนี่ยแล้วมาใส่ไอศกรีม
ใช่ครับ
อย่างนี้เรียกว่าพ่อค้าแซ่บไหม
นี่พ่อค้าแซ่บพ่อค้าแซ่บนี่นี่พ่อค้าแซ่บ
ต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผมท็อปธิติโชคพานิชเทวะครับ เอ็ม เอช สี่ ครับผมเป็นปัจจุบันก็เป็นนักร้องด้วยครับ
เป็นนักร้องเห็นไหมล่ะนานาอาชีพอ้าวเชิญฮะ
สวัสดีครับผมก้าสหกรณ์ริม เอ็ม เอช ห้า ครับตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ครับ
นักศึกษาอ่ะครับท่านต่อไปนะฮะ
สวัสดีครับผมปาล์มนะครับเปรมตัดสินกั้งตอนนี้อ่าเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสครับ
เทรนเนอร์ฟิตเนสเห็นไหมล่ะแจ๊ค
สนไหมสนไหม
ไว้ก่อนไว้ก่อนอ่ะต่อฮะ
สวัสดีครับชื่อพอชครับนายสารเสริญเงินรุ่งเรืองโรจน์ครับเป็นอดีตนักกีฬาฟันดาบทีมชาติ
ว้ายนี่แหละโดนพี่อยากฟังฟันดาบจังเลยดาบก็ไปหากันที่ไหนอ่ะ
ไปเลยค่ะ
เออไม่มีผู้หญิงมาเลย
ผมนิก
ตบปากนะ
ฮาริสเสอภิวัตร เอ็ม เอช แปด ครับเพิ่งศึกษาจบครับ
อ่า
ค่ะ
อาเชิญท่านต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับผมโดมครับ เอ็ม เอช สิบ ครับนิทัศน์นวายโยครับเป็น engineer ดูแลด้านคุณภาพครับ
เป็น engineer engineer แปลว่าอะไรคุณแจ๊คฮะ
engineer ก็ย่อมาจากไอ้พวกอะไรวะพี่
วิศวกร
วิศวกร
อ๋อเออ
ค่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผมบิวครับผมวิเชียพงษ์สงประเสริฐครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ครับ
โอเคครับนี่เป็นพี่ชายของนักเป็นเป็นพี่ชายของเดอะสตาร์ท่านหนึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้
พี่ชายใครเอ่ย
พี่ชายของ
เฟรมครับ
น้องเฟรมเดอะสตาร์อ่ะแนะนำเลยฮะ
สวัสดีครับแฝดธนกิจสุขใบเย็นครับตอนนี้เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ครับ
นี่ไงอาหารญี่ปุ่นสักสักขนาดนั้นเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วดีจริงอ่ะต่อฮะ
สวัสดีครับแมน เอ็ม เอส สิบสาม ลบเชเล่ไม่นิ่มครับตอนนี้เป็นเชฟครับ
ฮะ
เป็นเชฟครับ
เป็นเชฟ
เป็นเชฟทำกับข้าว
ใช่ครับ
นี่ไงมดดำอยากน้ำหนักขึ้นป่ะ
ไม่พอดีช่วงนี้ควบคุมน้ำหนักอ่ะ
อ่าต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผมขนุนนะครับ เอ็ม เอส สิบสี่ นะครับธีรวัฒน์
ขนุน
ใช่ครับ
ลดนะ
ครับก็ตอนนี้
เดี๋ยว
อะไรเหลืองฮะ
ทำอะไร
ครับตอนนี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัวกันที่บ้านนะ
ธุรกิจส่วนตัวที่บ้านเอาอย่างนี้ดีกว่าปีนี้เนี่ยมีห้าตำแหน่งมีตำแหน่งอะไรบ้างอะคะใครก็ได้ใครตอบเลยส่งใบกัน
ส่งใบกันก็หมดเวลา
โอเคครับผมก็ตำแหน่งแรกนะครับก็เป็น Men's Health Guy Challenge แล้วก็มี Model Look มี Spirit Guy แล้วก็มี Nice Guy ครับผม
ครับอย่างนี้ในช่วงตอนประกวดนี่มีทำกิจกรรมอะไรกันบ้างพี่พี่
มีครับผมเรื่องของกิจกรรมนี้คือทางเราก็จะมีการทำ ซี เอส อาร์ ครับผม
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีกิจกรรมการแข่งขันเราก็จะเชิญดารารับเชิญให้มาแข่งร่วมกับเราด้วยเป็นหัวหน้าทีมอย่างที่พวกเราแบ่งเป็นสามสีมีสีขาวมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินอย่างแรกสีขาวก็คือเราจะรวบรวมเงินทั้งหมดที่ให้กับมูลนิธิที่จะส่งให้กับ
วัดพระบาทน้ำพุครับ
ใช่ครับวัดพระบาทน้ำพุส่วนถ้าเป็นสีแดงก็ให้กับทหารผ่านศึกส่วนถ้าเป็นสีน้ำเงินเราก็จะให้กับบ้านเมตตาครับ
น่าจะทำให้สีสีหนึ่งสีให้กระเทยนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ให้ความสุขกับกระเทยคืนความสุขกับกระเทยสักสีหนึ่งนะเอางี้เห็นปีนี้ก็จะเพิ่มรางวัลพิเศษด้วยกับรางวัล Popular Guy Award เป็นยังไงฮะรางวัลนี้
ก็รางวัลนี้ก็จะเป็นคนที่มีคะแนนโหวตสูงสุดนะครับอ่าครับผม
วัดจากอะไรอะคะ
อ่าจากคะแนนโหวตครับ Popular Guy นี่คือโหวตอย่างเดียว
คนทั่วไปที่ชอบ
ใช่ครับจะมีการโหวตสามช่องทาง
คือเขาบอกว่ามีการโหวตจากหนึ่งทาง เอส เอ็ม เอส นะฮะสองก็คือไปรษณีย์ที่ติดชิ้นส่วนการโหวตจากนิตยสาร Men's Health นั่นแหละแล้วก็อีกวิธีหนึ่งการโหวตก็คือโหวตจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 นะฮะ เอ็ม เอช ที เอ็ม เอช ไทยแลนด์ ดอท คอม สแลช เอ็ม เอส ซี
จบหรือยังล่ะข้อมูลจบหรือยัง
สองพันสิบสี่
นี่
เอาละ
ไม่จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีเกมซึ่งเกมต่อไปนี้นะคะเอาใจมดดำสุดๆ
ทำอะไร
เราจะให้แต่ละทีมเนี่ยส่งคนที่คิดว่าฟิตที่สุดออกมา
ทำอะไรทำอะไร
เดี๋ยวค่อยบอก
ทำอะไร
เดี๋ยวค่อยบอก
ฉันเป็นคนขี้อายฉันเขิน
ส่งมาเลยส่งมาเลยค่ะทีมละหนึ่ง
ง่ายๆ
ทีมละหนึ่งหนึ่งคนที่คิดว่าฟิตที่สุดออกมาเลยค่ะไอ้มาแล้วโอเคเอาอย่างนี้แจ็คอธิบายกติก
าก ติกาง่ายๆครับคุณทั้งสามคนฟังให้ดีนะฮะเราจะให้ตัวแทนแต่ละทีมนะครับผมอุ้มช้อนพี่มดดำ
อะไรนะ
อุ้มช้อนคุณมดดำแล้วก็ลุกขึ้นแบบนี้สมมติคุณมดดำนะลุกขึ้น
น้ำหนักฉันจะแปดสิบเนี่ยนะ
สามภายในเวลายี่สิบวินาทีตัวตัวแทนทีมไหนทำได้เวลาได้ดีนะฮะก็ชนะ
คือได้จำนวนครั้งมากที่สุดเนี่ยถือว่าชนะแล้วเราจะมีรางวัลให้ด้วย
ถูกต้อง
นะคะ
เริ่มที่ทีมสีแดงก่อนสีแดงก่อน
จะดีเหรอ
เร็ว
ต้องเล่นตัวนิดนึงต้องเล่นตัวนิดนึงแหม
เร็วเร็ว
มา
มันจะยกขึ้นเหรอแจ็คฉันหนักฉันจะเจ็ดสิบแปดสิบ
กล้ามเขาใหญ่
อ๋อเหรอ
กล้ามเขาใหญ่อ่ะไม่เชื่ออ่ะเขาไม่เชื่อดูดิ
ดีดีของดีดีของดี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 
อ่ะเอาเลยครับสีแดงยี่สิบวินาทีนะ
นั่งยังไงอ่ะ
อุ้มเลยอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน
มดดำไง
อุ้มนะฮะอุ้มสิครับ
อ่ะช้อนแบบเหมือนเป็นนางเอกละครน่ะนางเอกต้องทำตัวแบบว่า
แล้วตัวเราหนักขนาดนี้นะ
เร็วเลยช้อนเลยช้อนเลยเร็วอ่ะพร้อมนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ทำไมน้องไม่ได้
สิบ
สู้ชีวิตมาก
เอ็ดโอ้ยสอง
หมดเวลาเดี๋ยวนะเดี๋ยวหยิบไมค์กันโอเคโอเค
อุ้ยแล้วพี่จะไปหาที่ลงที่ไหนแล้วน้องเออเช้าๆอย่างเงี้ย
มดดำมดดำ
เจอเธอ
มดดำไม่หลุดไม่หลุดค่ะน้องเอาไม้มาให้
ไปโดนไม้ไปโดนไม้น้องก็หรือเปล่า
นี่ไม่ต้องอันนั้นไม้มันเล็กไปจับไม้นี้ดีกว่ารู้สึกไงรู้สึกไงเมื่อกี้
พี่เขินอ่ะ
โอ้มามาทีมต่อไปเลยทีมน้ำเงิน
นี่ไม่ล่วง
ต่อเลยต่อเลย
ไม่ล่วง
ต่อเมื่อกี้แหม
อาทีมต่อไปเลยค่ะ
เอออ่ะพร้อมครับสีน้ำเงินทีมสีแดงเมื่อกี้นะครับทำไปทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งนะฮะจับเวลานะฮะพร้อมนะครับเริ่มครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด
หมดเวลา
ต่อเลยอย่าหยุด
เวลาหมดครับคุณมดดำ
เหรอแล้วทำไมมันหมดเร็วอย่างเงี้ย
ปกติคุณได้กี่วิปกติได้ตลอดหมายถึงไม่ยกน้ำหนักไงยกน้ำหนักไง
ยกอีบ้า
อ๋อ
มาคนต่อไปเลยอ่ะน้องคนสุดท้าย
ตายน้องใจพี่สั่นไปหมดแล้ว
ดูหน้าน้อง
เอาพร้อมเริ่มหนึ่งสองช่วยนับด้วยสามสี่
น้องอย่าหยุดอย่าหยุดเอาอีกอย่าหยุดสิ
เท่าไหร่แจ็ค
เมื่อกี้จับไม่ได้
สิบแปดครั้งโอ้อะ
ต้องบอกว่า
หอบกันเลย
สีขาวนี่ชนะไปเลยเมื่อกี้เน้นซอยอย่างเร็วเลยนะครับผม
ต้องบอกว่ารางวัลที่จะได้เนี่ยนะคะน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อบิวครับผม
น้องบิวมาข้างหน้าเลยค่ะผู้ชนะนะคะรางวัลที่จะได้ได้นาฬิกาพี่มดดำไปสัมผัสเฉยๆแต่สิ่งที่จะได้สัมผัสคือให้พี่มดดำหอมแก้ม
ถามน้องก็หน่อยไม่รู้น้องเขายกสองครั้งดีกว่า
ได้ไม่ต้อง
น้องสองคนข้างหลังดีใจเลยอ่ะมดดำที่ไม่
ใส่ไปเลยด้วยใส่ไปเลยด้วย
อ่ะ
ดีดีดี
ต้องมีเพลงหน่อยไหมอะเพลงอ่ะ
อ่ะ
สงสารน้องแล้วเขาเหนื่อยจะตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเร็ว
มาก
เอาหอมหอมหอม
แล้วเวลาจะหมดแล้ว
เร็ว อ่ะหอมพี่ก่อนหอมพี่ก่อน
เมื่อกี้ผมโกงไปสองทีผมจำได้พี่
โอเคพอแล้วล่ะ
อ่ะหอม
เฮ้ยดูหน้าสิ
ลงที่ไหนยามเช้าอย่างนี้
ใจเย็นๆใจเย็น
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
เดี๋ยวพาไปคืนนี้ อยู่ด้วยกัน
มาคุยกันต่อนะคะ เดี๋ยวถามว่างานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเริ่มตัดสินกันวันไหนเอ่ย
วันที่ สามสิบ กันยานี้ครับที่
สามสิบกันยา
เวทีมวยราชดำเนินครับผม
เวทีมวยเหรอ
ใช่ฮะ
ปีนี้จัดที่เวทีมวย
ใช่ครับ
พี่โต้งที่ไหน
ไปไหมล่ะมดดำ
ไปสิ
ไปสิ
เออไม่แต่รู้มาว่ามีคนหนึ่งนี้น้ำหนักถึงเกือบร้อยกิโลเลยคือใครครับผม
เคยร้อยกิโล
ใครคะจริงเหรอ
ใช่ครับใช่
น้ำหนักเท่าไหร่จ๊ะ
น้ำหนัก
ร้อยสองโลครับ
ร้อยสองโล
แล้วก็เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับ
แล้วลดลดได้ยังไง
ใช้วิธีอะไรลด
ตอนแรกบอสบอสตัดมีรูปด้วยครับตอนแรกบอสตัดจากตัดคาร์โบไฮเดรตศูนย์ไปเลยครับ
อุ้ย
ใช่ตัดแต่ว่ามันผิดวิธีครับสุดท้ายเราก็ต้องมาดูเรื่องโภชนาการมากขึ้นว่าวิธีการกินที่ถูกต้องมันเป็นยังไงแต่แต่มันง่ายครับเพราะว่ามันง่ายกว่าที่คิดเพราะว่าตอนนั้นบอสออกกำลังกายไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนอนอยู่บนเตียง
นี่ก็ไม่ได้เริ่มจากอาหารที่เรากินเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
พูดไงคือเริ่มจากตัดจากแป้งคาร์โบไฮเดรตแสดงว่าการที่เราจะกินแต่โปรตีนอย่างเดียวเนี่ยมันจะช่วยให้เรา
ช่วยจริงได้ครับแต่มันผิดหลักคือจริงๆเรากินเรากินคาร์โบไฮเดรตได้แต่ว่าของมันทอดของหวานเหล้าเบียร์อะไรเนี่ยต้องเราต้องงด
แจ็คแจ็คเราหยุดได้ไหมฮะ
หยุดได้ผมจะเอาคุณเป็นตัวอย่าง
นี่ไงนี่ไง
เก่งมากแล้ว
ถ้าเราหยุดได้นะ
แล้วมีอยู่ท่านหนึ่งที่มีคุณวูดดี้เป็นไอดอลใครเอ่ย
ครับผมครับก็เหมือนแบบว่าเนี่ยครับก่อนหน้านี้ครับได้ดูพี่วูดดี้แบบออกกำลังกายแบบฟิตหุ่นบ่อยๆแล้วก็แบบตอนนั้นยังไม่รู้ครับว่าเขาฟิตหุ่นมาเพื่อแบบขึ้นปก Men Men's Health เนี่ยครับแล้วก็แบบเฮ้ยขนาดคนไม่ว่างอย่างเขาอะยังออกกำลังกายได้เลยแล้วทำไมเราจะออกกำลังกายบ้างไม่ได้
แรงบันดาลใจ
ถูกต้องถูกต้องบอสเป็นคนน่ารักเป็นคนขมักเขม้น
ไอโฟนเลยนะ
สุดยอดค่ะวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสิบสามใช่ไหมสิบสามท่านนะคะที่มารายการเราวันนี้ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ